มีพี่จากสปป.ลาวบอก DX สองสองห้า Doosan นะครับถอดวาล์วน้ำออกมีข้อเสียไหม วาล์วน้ำหน้าที่ของวาล์วน้ำก่อนดีกว่าว่าวาล์วน้ำจริงๆก็เป็นที่ถกเถียงกันมาว่าถอดได้หรือไม่ได้วาล์วน้ำจริงๆแล้วมันมีหน้าที่ในการเปิดให้น้ำไหลเข้าหม้อน้ำตอนที่อุณหภูมิถึงที่กำหนดเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์พลังงานความร้อนต้องมีความร้อนถึงปริมาณหนึ่งเครื่องยนต์ยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับแต่ว่าที่เขาทำให้ร้อนได้แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเครื่องหล่อลื่นมันไม่ไม่สามารถมีคุณสมบัติในการทำคนความร้อนได้ขนาดนั้นมันไม่ลื่นไงเขาก็เลยต้องให้ร้อนที่ปริมาณปริประมาณหนึ่งถอดวาล์วน้ำแล้วมันจะมีเรียกบายพาสเนาะบายพาสท่อเล็กๆอ่ะถ้าเราไม่ได้อุดมันอ่ะมันจะทำให้น้ำมันรั่วนะครับทำให้น้ำวนรั่วไปแรงดันน้ำจะตกไปไม่ถึงสูบท้ายสูบสี่สูบหกเนี่ยจะไปไม่ถึงอันนั้นก็คือเป็นข้อเสียจะต้องอุดด้วยแต่ถอดแล้วมีผลเสียไหมหนึ่งก็คือน้ำมันไหลเร็วเกินผมรู้สึกนะไหลเร็วเกินทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนที่แผงแผงรังผึ้งหม้อน้ำเนี่ยมันยังไม่ทันแลกเปลี่ยนได้เต็มประสิทธิภาพมันก็ไหลผ่านไปซะก่อนวาล์วน้ำมันไว้ชะลอน้ำด้วยนะครับเพราะช่องมันเปิดเล็กๆทำให้น้ำค่อยๆไหลค่อยๆระบายความร้อนที่หม้อน้ำแล้วค่อยๆเข้าเครื่องถ้าไม่มีวาล์วน้ำนี่ไหลอย่างกับน้ำหลากไหลเต็มที่เลยผ่านไปเลยเนี่ยก็ต้องลองดูนะครับ